สวัสดีค่ะพวกเรานะคะวันนี้อาจารย์แอดนะคะมานอกสถานที่ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะอาจารย์จะมาบอกพวกเรานะคะเพราะว่ามีนักเรียน inbox และโทรมานะคะที่เพจดังนั้นให้พวกเรารู้เหมือนเหมือนกันเลยนะคะว่าความเชื่อที่ผิดนะคะมันจะทำให้ เอ่อเวลาที่เราจะทำอาชีพเนี่ยและยิ่งเป็นอาชีพเกี่ยวกับวิชาชีพความงามเนี่ยพอมันมีความเชื่อที่ผิดหรือความเข้าใจที่ผิดหรือฟังอะไรมาแบบผิดๆอะค่ะมันจะทำให้ชีวิตคุณนะคะมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบไหนคือเอาไว้ง่ายเลยหลายคนค่ะลงทุนกับกับการเรียนเยอะมากนะ นะคะอย่างวันนี้นะคะมีนักเรียนนะคะที่โทรมาหาอาจารย์เนาะแล้วก็อยากจะเปิดร้านนะคะขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการนะคะ อืมสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้อาจารย์มานอกสถานที่นะคะแต่ว่าถ้าจะไม่ตอบคำถามเลยก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ค่ะมีคนเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนวิชาชีพความงามหรือนวดหน้าแบบผิดๆทำให้วันนี้อาจารย์แอดต้องมาตอบคำถามก่อนเพราะว่าอาจารย์แอดนะคะสอนแล้วก็สอนทั้งผู้ให้บริการสอนทั้งผู้ประกอบการได้ยินเสียงชัดนะคะอืม สวัสดีค่ะ <laughs> นะคะ แต่ประเด็นสำคัญคือสวัสดีค่ะครูเอะนะคะวันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดของคนที่กำลังเรียนเกี่ยวกับความงามอยู่นะคะเพราะวันนี้นะต้องบอกเลยว่าตอนแรกจะไม่ไลฟ์นะคะแต่ก็ ไม่ได้ละต้องรีบตอบคำถามก่อนเพราะไม่งั้นคนจะเข้าใจผิดนะคะขอบคุณค่ะนะคะ คนจะเข้าใจผิดนะคะสวัสดีค่ะคุณเบนจี้ขอบคุณค่ะครูเอะค่ะครูเอะก็สวยเหมือนกันนะคะครูเอะนะคะเป็นครูเทรนเนอร์ของอาจารย์แอดนะคะ และสิ่งสำคัญคือครูเอะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสอนทางด้านนวดหน้าออร์แกนิกด้วยดังนั้นวันนี้อาจารย์แอด จะมาบอกให้กับ คนที่ฟังไลฟ์แล้วก็มาดูเพจของอาจารย์ย้อนหลังนะคะเชื่อว่าหลายๆคนค่ะตอนนี้อยากเรียนเกี่ยวกับวิชาชีพเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอปรับนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะ บังหน้าเรานะคะ อ่า แต่ว่าประเด็นคือวันนี้ค่ะมีการโทรมาสอบถามอาจารย์ว่าเขาจะเปิดร้านค่ะแต่สิ่งสำคัญคือเขาจะส่งลูกน้องให้มาเรียนอ่าฟังประเด็นดีๆนะส่งลูกน้องให้มาเรียนแล้วเขาถามว่า ถ้าส่งมาเรียนเนี่ย คือประเด็นคือลูกน้องของเขาเนี่ยสามารถนวดได้เป็นหมดแล้วนะคะแต่เขาต้องการให้มาเรียนเพื่อให้ลูกน้องเนี่ยประจำอยู่ที่ร้านและสามารถเป็นตัวแทนแทนเขาได้ เป็นฟังดีๆนะเป็นตัวแทนแทนเขาได้แต่ประเด็นสำคัญคือนะคะเขาก็หวั่นใจว่า เดี๋ยวลูกน้องจะออกไปไหมหรือว่ายังไงอาจารย์แอดก็มีการบอกเทคนิคนะคะแล้วก็บอกถึงขั้นตอนว่า เจ้าของร้านเนี่ยผู้ประกอบการควรจะต้องทำยังไงในเงื่อนไขในสัญญาอะไรยังไงนะคะแต่ เรื่องหนึ่งค่ะ คือเขาบอกกับอาจารย์แอ๊ดว่า ลูกน้องเขาอะสามารถนวดหน้าเป็นนะคะ อาจารย์แอ๊ด และสิ่งสำคัญก็คือว่าเป็นผู้ให้บริการอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ฟังดีๆนะ พอคำว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียน เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวภาครัฐจะมาตรวจใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาต้องต้องดำเนินการหลายสิ่งหลายอย่าง กลัวว่าเดี๋ยวภาครัฐมาตรวจ แล้วก็ต้องสั่งระงับการเปิดร้าน แล้วเขาก็บอกกับอาจารย์แอ๊ดว่า ประเด็นสำคัญคือลูกน้องเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยคือนวดหน้าเป็นอยู่แล้วค่ะ แต่เขาอะเคยไปเป็นผีน้อย ฟังดีๆพวกเรา ความเชื่อที่ผิด ความเชื่อที่ผิดคือเกี่ยวกับการเรียน เรียนแล้ว แล้ว เราทำเป็น ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้บอกทำไม่เป็นนะ ทำเป็น เขาบอกว่าทำเป็น แต่เขาเคยไปเป็นผีน้อยที่ต่างประเทศมา แล้วในช่วงโควิดนะคะ ก็ปิด เหมือนลิปสติกจะติด <laughs> ฟันอาจารย์หรือเปล่า นะคะอ๋อขอบคุณค่ะ คุณนวลชนกสวัสดีค่ะ เพิ่งมานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าประเด็นคืออ่าลูกจ้างเขาคนนี้เป็นผีน้อยมาก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาช่วงโควิดเนี่ยแหละ แต่ก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวจะกลับมาอยู่ประเทศไทยเลย พอจะกลับมาอยู่ประเทศไทย พอมาคำนวณแล้วว่า เอ้ยอยู่ อยู่ที่นี่มันก็สามารถที่จะเติบโตได้หาเงินได้ แต่เขากังวลตรงที่ว่า หนึ่ง คือเขาเอง ก็ไม่ได้อยากที่จะให้ลูกน้องมาเรียนสักทีเดียว เพราะว่า กลัวว่าลูกน้องจะมีแบ็คลิสต์เกี่ยวกับต่างประเทศ อาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะคะ คือมันคนละส่วนกัน ถ้ากรณีว่าแบ็คลิสต์ที่เคยไปทำงานต่างประเทศแบบไปแบบผีน้อยแล้ว ลูกน้องเขาอาจจะเข้าประเทศนั้นอีกไม่ได้ นึกภาพออกไหม แต่ในกรณีที่มาทำเปิดมาเป็นร้าน แล้วคนนี้ขึ้นทะเบียนตามภาครัฐ ก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็ไม่มีปัญหา แต่ประเด็นอีกเรื่องนึงคือเขาบอกว่าลูกน้องเขาว่าทำเป็นหมดแล้วนะคะ เกี่ยวกับนวดหน้าเกี่ยวกับอะไรเงี้ยค่ะ ทำทำเป็นหมดแล้ว อาจารย์ก็เลยบอกว่าทำเป็นก็คือทำเป็นส่วนหนึ่ง แต่กรณีที่ผู้ให้บริการที่มีผลทางกฎหมาย คือคนที่จะต้องขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องในเรื่องความงาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง แต่สิ่งสำคัญคืออะไร สิ่งสำคัญคือวันนี้ค่ะ หลายคนบอกไม่เห็นจำเป็นเลยอาจารย์แอ๊ดไม่เห็นจำเป็นต้องได้ใบที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณเห็นไหมกรณีที่เขาโทรมาหาอาจารย์แอ๊ดกังวลในเรื่องลูกน้องเคยไปเป็นผีน้อยมาก่อนเนาะคนที่มาสมัครงานเนี่ยเคยเป็นผีน้อยมาก่อนเนี่ยกลับมาช่วงโควิดเนี่ยแหละ นะคะ แต่เรื่องอะไรที่เขากังวลมากกว่านั้นคือนะคะ คือก็ทำเป็นอยู่แล้ว แต่ก็แค่อยากมาเรียนเอาใบประกาศ อาจารย์บอกว่า ทางเราเนี่ยไม่ได้ขายใบประกาศนะคะ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อน ถ้าเขาเคยเรียนมา และเขาทำได้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่เขาจะต้องเป็นผู้ให้บริการได้มีใบประกาศที่จากโรงเรียน และโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่ขึ้นทะเบียนของสบสได้มีผลทางกฎหมาย เพราะดังนั้นเขาถึงจะ ต่อให้วันนี้เขาจะอยู่กับร้านพี่ผู้หญิงคนนี้ หรือถ้าเขาจะไม่อยู่กับร้านพี่ผู้หญิงคนนี้ อย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ที่ให้บริการได้แบบครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องสมบูรณ์แบบ ดังนั้น วันนี้อาจารย์ต้องมาบอกก่อนนะคะว่า ความเชื่อที่ผิดๆคือคิดว่าทำเป็นแล้วคิดว่าเรียนแล้วแล้วก็ให้บริการแล้วทำไมจำเป็นที่จะต้องมีใบที่ถูกต้อง ก็แบบนี้ค่ะ ถ้าวันนี้มีการตรวจสอบขึ้นมา ร้านของคุณอาจจะถูกสั่งระงับการให้บริการ หรือถ้ามากกว่านั้น วันนี้เขาบอกว่าอาจารย์คะเขาเนี่ยอาจารย์ก็ถามเนาะว่าทำไมถึงจะคิดจะเปิดร้านคะ เพราะว่าโควิดนี่เพิ่งจะแบบ <laughs> เอ่อเอาไว้ง่ายยังแบบยังยังไม่ได้เปิดดีเพิ่งเปิดมาไม่กี่วันเนาะที่จะให้ร้านพวกสถานความงามเปิดตัวได้ เขาบอกว่า เขาเองอ่ะเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็น ลูกค้าที่ใช้บริการพวกร้านนวดหน้าร้านทำความงามพวกเนี้ยแต่ประเด็นสำคัญคือเขาบอกเลยบอกว่า ในหมู่บ้านของเขาอ่ะมีประมาณแบบเป็นสองโครงการนะคะก็รวมกันแล้วเกือบสี่ร้อยหลังคาเรือน ดังนั้นก็มีคนที่ ทำงานแล้วก็มีศักยภาพ แล้วเขาเห็นบริเวณละแวกนั้นก็มีแต่คลินิก แล้วก็มีร้านนวดเพื่อสุขภาพ ยังไม่มีร้านที่เกี่ยวกับนวดหน้าบิวตี้หรือว่าทำเกี่ยวกับต่อขนตาอะไรสักเท่าไหร่ ดังนั้นเขาเองก็อยากที่จะ มาเปิดแล้วก็ให้ลูกน้องมาอยู่ที่นี่ อาจารย์เลยบอกเคล็ดลับไปอย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้เนี่ยลูกน้องเนี่ยสามารถที่จะทำได้เป็นเหมือนคุณแล้วนะคะ คุณเองก็สามารถให้ลูกน้องเนี่ยทำการเราอะทำการตลาด โดยที่ในหมู่บ้านนั้นน่ะเราทำเป็นแบบ Delivery ได้ นะคะ และเวลาที่มีปัญหาอะไรอะคืออย่างหนึ่งเขาถามว่า Delivery ได้เหรออาจารย์ โอ้โหอาจารย์บอกว่าจริงๆนะคะคือถ้าเราคิดจะมาเล่นในวงการเกี่ยวกับความงามเนี่ยเราอ่ะก็ต้องแบบหูตากว้างหน่อยเนาะว่าตอนนี้ คือช่วงโควิดที่ผ่านมาสระผมก็ Delivery สระผมไดร์ผมก็ Delivery นวดก็ Delivery คือตัดผมก็ Delivery และตอนนี้ความงามก็ Delivery ได้แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่า วันนี้คุณเป็นเจ้าของร้านหรือแม้กระทั่งว่าจะให้ลูกน้องมาเรียนเองสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรารัก เรารักที่ทำในอาชีพนี้ อาจารย์บอกได้เลยว่าเขาเห็นโอกาสเนาะถ้าไม่เห็นโอกาสก็คงแบบไม่โทรมาถามเนาะว่า ลูกน้องเนี่ยควรจะต้อง แบบเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ยังไงแบบไหนบ้างดังนั้นคือเขาเห็นโอกาสในการทำ แต่สิ่งสำคัญที่อย่างหนึ่งนะคะที่อาจารย์แอดอยากจะ อบอกพวกเรานะคะที่เป็นเกี่ยวกับอยากสนใจในเกี่ยวกับความงามไม่ว่าวันนี้คุณอยากจะทำอาชีพ ที่เป็นแบบมีวิชาชีพติดตัวในเรื่องนวดหน้าในเรื่องต่อขนตาในเรื่องทำ ดูแล ให้ลูกค้าถึงแบบเอาไว้ง่ายเกี่ยวกับความงาม สำคัญที่สุดนะคะคืออย่างน้อยคุณมีใบผู้ให้แบบเอาไว้ไงคุณเรียนจบและใบประกาศที่คุณเรียนจบนั้นเป็นใบประกาศที่การันตีว่าคุณได้เรียนกับโรงเรียนที่มีมาตรฐาน มีมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงแรงงานรับรอง และสิ่งสำคัญคือมันจะยิ่งทำให้ ลูกจ้างหรือคนที่อยู่ในร้านของคุณน่ะมีความมั่นใจว่านายจ้างของเราเนี่ยเป็นแบบเหมือนคนที่ให้โอกาสเราได้เราได้มาเรียนรู้ตรงนี้และสิ่งสำคัญคือยิ่งเขาเคยเป็นยิ่งลูกจ้างมาจาก ต่างประเทศใช่ไหมคะเป็นผีน้อยกลับมาช่วงโควิดเนี่ยเขายิ่งจะยิ่งรู้สึกว่าเขาอยากจะแบบ อยู่กับนายจ้างคนนี้เพราะว่าอย่างน้อยก็คือให้เขาเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายไปต่างประเทศคุณรู้ไหมคะในกรณีที่ผีน้อยไปต่างประเทศหลายคนนะคะ ไม่มีใบที่ ในการทำอาชีพตรงนี้แล้วสามารถขึ้นทะเบียนได้และสิ่งที่อาจารย์รู้อย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เขาต้องไปแบบหลบๆซ่อนๆไม่มีใครอยากไปแบบหลบๆซ่อนๆนะคะแต่เขาไม่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับทางกฎหมาย ดังนั้นวันนี้อาจารย์แอดก็จะมาอยากที่จะให้ความรู้อยากมาแชร์แบ่งปันกันเนาะว่าสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่วันนี้นะคะคนที่ให้บริการทุกๆคนจำเป็นเลยที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะเรียนรู้ทักษะวิชาชีพ และทักษะวิชาชีพที่คุณเรียนรู้นั้น ต้องเป็นเอ่อเขาเรียกมีใบประกาศหรือใบรับรองว่า คุณเนี่ยเรียนรู้ตามหลักสูตรและหลักสูตรที่คุณเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยกระทรวงเนี่ยก็รับรองถึง หลักสูตรนี้มีความปลอดภัยนะคะรวมถึงมีความน่าเชื่อถือได้ เนี่ยคือเป็นผู้ที่ให้บริการและผู้ประกอบการจำเป็นต้องรู้นะคะดังนั้นวันนี้อาจารย์บอกได้เลยค่ะว่ายิ่งช่วงวิกฤตโควิดผ่านมาเนาะเดี๋ยวอาจารย์แอดจะเอา ภาพบรรยากาศนะคะเป็นภาพวิดีโอนะคะมาให้ดูว่า มีคนไปเรียนเกี่ยวกับต่อเล็บคือเขาเขาก็ถามอาจารย์ว่ามีไหมคะ ทางด้านแบบทำเล็บอะไรเงี้ยมีค่ะทุกคนก็ใส่แมสนะคะใส่แมสปกปิดกันอย่างดีแต่ว่ามันหาเงินง่ายเขาก็บอกว่ามันหาเงินง่ายเขาก็อยากจะมาเพิ่มในร้านด้วยดังนั้นวันนี้เนี่ยคนที่โทรมาคุยกับอาจารย์วันนี้นะคะอาจารย์ก็ ให้เขา เขาบอกเขา search หาอาจารย์ search นะคะใน Google แล้วก็ได้เจอเบอร์อาจารย์แล้วก็ อาจารย์ก็เลยให้มาดูที่เพจ แต่เพจของอาจารย์เนาะต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าเพจของอาจารย์เนี่ยเป็นเพจเกี่ยวกับการนวดหน้าสอนนวดหน้านะคะเราก็สอนครูที่เป็นเทรนเนอร์นวดหน้า ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ลงในส่วนของอาการให้บริการหรือว่าการสอนเกี่ยวกับเล็บ แต่ว่าของเรามีครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปานะคะ เรื่องการขัดตัว เรื่องสปานวดเซลลูไลท์นะคะ หรือว่าทำเกี่ยวกับความงามครบวงจร รวมถึงนวดไทย รวมถึงสักคิ้วสักปากทำเล็บมีครบวงจร และใบของเราได้รับการรับรองจากกระทรวงทั้งสี่กระทรวงแบบถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นผู้มาเรียนก็มั่นใจได้ว่าวันนี้ คือเอาไว้ง่ายเลยว่าไม่ต้องไปเรียนที่ซ้ำซ้อนโดยที่ไปเสียเงินเพิ่มคำว่าเทคนิคในการนวดหน้า อาจารย์แอดค่ะ ไปลงเรียนอาจารย์แม้กระทั่งวันนี้นะคะ มาเป็นผู้สอน ก็ไปลงเรียนมาเยอะ ดังนั้นเลยรู้ว่าจริงๆแล้วเทคนิคในการนวดหน้านั้น มันไม่ได้พิสดารอะไรไปมากมายนะคะ สิ่งสำคัญคือผลลัพธ์ที่เราต้องการให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์ตั้งหากนั่นแหละเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่สุด ดังนั้นวันนี้หลายคนเลย งมผิดทางเนาะงมผิดทางในเรื่องของการไปลงเรียนหลายๆที่เพื่อจะได้ความรู้อันนั้นไม่มันนั้นไม่ผิดหรอกค่ะนะคะอยากรู้เทคนิคอยากได้เทคนิค แต่อาจารย์บอกว่าความต่างกันมันจะมีไม่กี่เรื่องนะคะก็คือหนึ่งเรื่องเทคนิคการนวดสองเรื่องสกินแคร์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มาใช้กับหน้าลูกค้าถ้าเป็นในเรื่องความงามเกี่ยวกับการนวดหน้านะดังนั้นวันนี้อาจารย์แอดค่ะอยากที่จะเชิญชวนให้หลายๆคนค่ะเป็นคนที่เรียนแล้วได้ใบประกาศที่ คุณเองอ่ะเป็นผู้ให้บริการได้ถูกต้องตามกฎหมายใครมาบอกว่าไม่สำคัญใครมาบอกว่าใบประกาศไม่สำคัญไม่จริงนะคะ เราจะวันนี้อาจารย์แอดเป็นคนหนึ่งเลยที่จะไม่พูดเพื่อให้คุณรู้สึกว่า อืมไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาหรือแม้กระทั่งความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อมั่นของตัวคุณเองเนี้ย เป็นอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบดังนั้นหลายคนเลือกที่จะไปเสียเงิน อ่าคอร์สเป็นหมื่นอ่าเดี๋ยวคอร์สนี้รวมกันไป สามสี่ คอร์สหลายหมื่นแล้วนะคะดังนั้นเราก็ไม่เราก็ไม่มีผลทางกฎหมายอาจารย์แอดเลยมาพูดทางไลฟ์ให้เข้าใจกันเลยว่าวันนี้ถ้าความเชื่อผิดชีวิตก็เปลี่ยนเพราะว่าต้องไปจ่ายเงินซ้ำซ้อนหลายรอบและสิ่งสำคัญคือหลายคนอยากไปทำงานต่างประเทศเพื่อที่จะเก็บเงินนะคะส่งมาให้ที่ทางบ้านที่ที่เมืองไทยเขาเองก็ต้องไปแบบผิดกฎหมายอาจารย์แอดไม่อยากให้เกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะคะดังนั้นด้วยความปรารถนาดีด้วยความที่เราเองเป็นครูบาอาจารย์นะคะก็อยากที่จะมาบอกกับ หน้าเพจนะคะแล้วก็นักเรียนที่ติดตามกันหลายๆคนว่าวันนี้ ในการลงเรียนในเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับสุขภาพคุณต้องดูต้องเช็คนิดนึงนะมีอะไรอาจารย์แอดถ้า สามารถที่จะอธิบายหรือว่ามีคำถามอะไรแล้วก็มีอะไรที่แปลกใหม่หรือว่ามีอะไรที่ช่วยพวกเราได้อาจารย์ก็ยินดี ช่วยพวกเราเพราะว่าสิ่งหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็ถามว่าทำมาอ่าสุดท้ายแล้วนะทำไม ร้านนี้นะคะถึงได้จะมาเปิดตอนช่วงหลังโควิดเพราะว่าอาจารย์บอกว่า จริงๆไม่ Delivery ไปก่อนคะก่อนที่จะจ้างลูกจ้างเนาะอาจารย์บอกก่อนที่จะจ้างลูกจ้างแม่ไม่ไม่ไม่ Delivery ก่อนก็ได้นะคะเขาบอกว่าอ๋อไม่ไม่อะค่ะ เพราะว่า ตัวเขาเองอะเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับความงามแล้วพอดีว่าโควิดเนี่ยช่วงโควิดปิดเนี่ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คลินิกก็ปิดแล้วพอคลินิกปิดเขาเป็นคนชอบนวดหน้าเขาเป็นคนชอบนวดตัวอ่าดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเปิดไปเลยดีกว่าและถ้าทำเป็น Delivery อย่างที่อาจารย์แนะนำได้เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่จริงๆมันมีลูกค้าประจำแล้วก็มีลูกค้าบอกต่อมันทำให้เขารู้สึกมั่นใจนะคะอาจารย์ก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่หลายๆคนเห็นโอกาสนี้และสิ่งสำคัญคือ อยากจะฝากนิดนึงนะคะว่าในการที่เราประกอบอาชีพการประกอบอาชีพของเราต้อง สิ่งสำคัญคือความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีศีลธรรม มันจะทำให้เราอยู่ใน ต่อในสภาพสังคมหรือในสภาพแวดล้อมในสิ่งที่เราเลือกได้ยั่งยืนที่สุดเพราะสิ่งหนึ่งค่ะ คนเรา บางทีเอาของไม่ดีมาใช้กับลูกค้า เขาก็จะไม่ติดใจ บางทีเรา แค่มีความรู้ครูพักลักจำแล้วมาทำโดยที่ไม่ได้มีความรู้จริงๆก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียกับ ลูกค้าได้ และสิ่งสำคัญคือวันนี้นะคะจิตตั้งต้นของคนที่ทำธุรกิจหรือเป็นผู้ให้บริการอาจารย์เชื่อเหลือเกินค่ะว่าทุกๆคนเนี่ยปรารถนาดีอยากให้ลูกค้าค่ะ เอ่อเห็นผลลัพธ์ประทับใจ แต่ ที่สุดแล้วเราเองนะคะต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆหรือเอาตัวเองอะค่ะ เข้ามาศึกษาว่าเอ๊ะอะไรทางไหนที่จะดีสกินแคร์แบบไหนที่จะเหมาะกับผิวหน้าลูกค้าคนนี้สกินแคร์แบบไหนที่จะช่วยแก้ปัญหาท่านนี้ได้ดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องอะไรที่มันสำคัญและในการเรียนนะคะ เราก็ต้องเรียนเรื่องพวกนี้เพราะว่าปัญหาหรือว่าสภาพผิวของลูกค้าไม่เหมือนกันดังนั้นอาจารย์แอดบอกนะคะว่า ถ้าเราครูพักลักจำมันจะต่างกับการที่เราเรียนโดยที่เรามีความรู้จริงๆ เพราะวันนี้ผู้ที่ให้ประกอบอ่าผู้ที่ให้ประกอบการหรือว่าผู้ที่ให้บริการทุกคนนะคะ ก็ต้องตระหนักถึงความปลอดภัยและความประทับใจของลูกค้าสูงสุด วันนี้อาจารย์แอดก็มาไลฟ์นะคะ เพื่อให้พวกเราทำความเข้าใจว่าในการเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาชีพเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็มีข้อควรที่เราจะต้อง คิดแล้วก็มีข้อที่เราควรจะต้องคิดถึงลูกค้า เมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงลูกค้า คุณเองล่ะค่ะ มันเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดเนาะ เวลาเราคิดอยากให้คนอื่นเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ไม่วันนี้ อ่า วันนี้ที่เราทำไป เขาเองอะรับรู้ได้ และสิ่งที่มันจะทำให้คุณอยู่ยั่งยืนในธุรกิจความงามที่สุดคือ คุณรู้และคุณก็จริงใจที่จะมอบสิ่งที่ดีๆให้กับลูกค้า บริการพวกนี้ค่ะ เป็นบริการที่ robot เอ ไอ ยังทำแทนคนไม่ได้ ต่อให้วันนี้มีเครื่องในการที่ทำทรีทเมนต์แทนคนได้ แต่ลูกค้าค่ะ เขารู้สึกมันเหมือนว่า อ่าที่ที่อาจารย์เจอนะคะ ก็คือเครื่องนวดเนาะ เครื่องนวดกับคนนวดมันก็ไม่เหมือนกัน ลูกค้าบอกไม่เหมือนกัน feeling ไม่เหมือนกัน แล้วก็บางทีเอ่อเหมือนเครื่องนวดตัว เก้าอี้นวดตัว รู้ว่ามันนวดได้ แต่ว่าคนเนี่ยจะรู้จุดในการแก้ไขปัญหา และบาง และบางทีคนในการนวด แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้ เขาสามารถบอกวิธีการที่ดูแลให้กับลูกค้าได้ ทางนั้นทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ โอเคนะคะ ในการไลฟ์ครั้งนี้อาจารย์แอดก็ขอฝากไว้สำหรับผู้ที่ให้บริการแล้วก็เจ้าของร้านนะคะ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจแล้วก็อย่างน้อยคุณจะได้รู้สึกว่า คุณควรที่จะให้การเรียนรู้หรือว่าการลงทุน ของคุณในการที่ มาเรียนหรือการเปิดร้านเนี่ยมันมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่า เราเป็นผู้ให้บริการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะคุณเบนจี้อาจารย์พูดถูกที่สุดเลยนะคะคุณนนท์ชนกขอบคุณค่ะคุณเอ๊ะนะคะมีผลทางกฎหมายถูกต้องดีที่สุดค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าอ่ะขอแถมนิดนึงนะขอแถมนิดนึงนะคะว่า อ่าอย่าง ผู้ประกอบการหลายผู้ประกอบการนะคะอยากสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจตัวเองใช่ไหมคะ ก็จะมีการ การส่งรายชื่อเข้าไป ประกวดดูว่าสถานประกอบการของคุณเจ้าของธุรกิจ เนี้ย สมควรที่จะได้ รับรางวัลไหมในการเข้าไป ประกวดดูว่าธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจที่ดีหรือเปล่าแบบนี้ค่ะมันยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือดังนั้นอาจารย์แอดเชิญชวนค่ะให้ทุกคนนะคะทำแล้วก็ทำแบบถูกต้อง เพราะคุณไม่ต้องไปเสียเงินหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะมีองค์ความรู้มากขึ้นเลยขอบคุณค่ะครูเอ๊ะนะคะเหมือนกันค่ะถ้าใครเรียนสะดวกเรียนนะคะที่แถวบางนาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะครูเอ๊ะประชาสัมพันธ์ได้นะคะอาจารย์แอดก็ บอกตรงๆค่ะว่าบางทีเนี่ยอาจารย์นะคะก็อยากที่จะประชาสัมพันธ์ว่าครูนะคะหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเมื่อคุณเป็นเจ้าของร้านที่มีองค์ความรู้รอบแล้วคุณจะสามารถที่จะถ่ายทอดตรงนี้ให้กับ ลูกจ้างหรือพนักงานในร้านได้อย่างถูกต้องนะคะก็ขอบคุณครูเอะเช่นกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาฟังไลฟ์นะคะ คิดว่าไลฟ์เนี้ยจะเป็นไลฟ์ที่ให้คำตอบนะแล้วก็ ให้ทุกคน ดีใจว่าอาชีพของทุกๆคนนะคะยังเป็นอาชีพของที่มีคนต้องการใช้บริการมากจริงๆค่ะโอเคค่ะทุกคนขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ